บทที่สิบสอง เชื่อเรื่องกรรมมากที่สุด ได้รับจดหมายจากอดีตผู้เชี่ยวชาญการสหกรณ์ของสหประชาชาติ คืออาจารย์ประดิษฐ์มัชฌิมา ซึ่งส่งตรงมายังคอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพ แม้ท่านผู้เขียนมิได้ถามปัญหา แต่อาจารย์ก็อยากให้ท่านผู้อ่านได้อ่าน เพื่อจะได้เห็นมุมมองของชีวิตที่แตกต่างกัน ระหว่างคนตะวันตกกับคนตะวันออก จึงขออนุญาตนำมาลงบางส่วน ดังนี้ ได้ทราบว่าอาจารย์ได้รับรางวัลจากการประกวดความเรียง เรื่อง Creating Sustainable World Peace ด้วยความยินดียิ่ง เพราะไม่ใช่ของง่ายที่คนไทยเรา หรือคนเอเชียเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลระดับโลกเช่นนี้ เพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของพวกเรา ปรัชญาและแนวคิดของคนเอเชีย ก็ไม่ค่อยจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของคนตะวันตกมากนัก เพราะฝรั่งเขาถือว่า Civilization คือ Modernization และ Modernization ก็คือ Westernization นั่นเอง แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เพราะบัดนี้อาจารย์ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า กฎธรรมชาติหรือสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าของเราได้ทรงค้นพบ และได้สั่งสอนมานานถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีนั้น มีค่าสูงส่งยิ่งกว่า Civilization หรือ Westernization ของชาวตะวันตกยิ่งนัก ฉะนั้นผมจึงขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณอาจารย์ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ และพร้อมด้วยความอุตสาหะอย่างยิ่งยวด ในการถ่ายทอดสัจธรรมของพระพุทธองค์ให้โลกรู้ ซึ่งจะเป็นบันไดขั้นสำคัญในการเผยแพร่หลักความจริงและสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของโลก ให้โลกรู้ต่อไป ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ประดิษฐ์มัชฌิมา ที่ให้กำลังใจผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง สิ่งที่อาจารย์เขียนมาตรงกับสิ่งที่ดิฉันคิด และตรงกับความเป็นจริงในสังคมโลก ที่คนเอเชียมักชื่นชอบชมเชยวัฒนธรรม และอารยธรรมของชาติตะวันตก พวกเขาไม่รู้หรอกว่า แม้ชาวตะวันตกเองโดยเฉพาะคนที่มีปัญญานั้น กลับชื่นชมวัฒนธรรมของคนเอเชีย ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของพระพุทธศาสนา ความเรียงที่ชนะการประกวด แม้เขาจะให้รางวัลยาวนานถึงสามร้อยปี ต่อเงิน หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ แต่สิ่งที่ดิฉันได้รับนั้นมีคุณค่ามหาศาลเกินกว่ารางวัลซึ่งเป็นวัตถุ อย่างที่มิอาจจะเทียบกันได้ ดิฉันได้รับจดหมายที่ส่งมาจากทั่วโลก อ่านแล้วทำให้ปลาบปลื้มใจว่า เรามีส่วนในการทำให้เขาเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนามากขึ้น มีอยู่รายหนึ่งเป็นฝรั่ง จำไม่ได้แล้วว่าเขียนมาจากประเทศอะไร หากจะค้นก็จะเสียเวลามาก เพราะเก็บเอกสารไม่เป็นระบบ ความทุกอย่างหนึ่งที่ต้องประสบในปัจจุบัน ก็คือหาเอกสารไม่พบเมื่อต้องการจะใช้อ้างอิง เขาขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ที่ในความเรียงได้บอกวิธีปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเขาบอกว่ายังไม่เคยมีใครแปลให้อ่านได้เข้าใจอย่างนี้ ดิฉันจึงคิดว่า งานชิ้นนี้มีค่าเกินกว่าเงินรางวัลมากมายนัก กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อีกครั้งค่ะ ฉบับที่สองเขียนมาจากคุณนพวรรณ นี้ชื่อคุ้นมากเพราะเคยเขียนมาหลายครั้ง แม้ไม่ต้องการจะตอบแต่อาจารย์ก็จะขออนุญาตนำลงนะคะ คุณนพวรรณเขียนมาดังนี้ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งสำหรับรางวัลยอดกุลสตรี สายงานข้าราชการประจำ ถึงแม้ว่าจะได้อ่านชีวประวัติของอาจารย์อย่างคร่าวๆ ทางกุลสตรีแล้ว ขอยกย่องในความเพียร และมีมานะของอาจารย์ในการที่จะเขียนเน้นเรื่องกรรม ให้กับผู้อ่านทั่วโลกก็ว่าได้ ดิฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องกรรมมากที่สุด เพราะปัจจุบันดิฉันกำลังชดใช้กรรมอย่างแสนสาหัส และดิฉันก็พอจะนึกออกว่าได้ทำกรรมอะไรไว้ แต่ความสำเร็จของอาจารย์น่าจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ดิฉันขอแสดงความยินดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ และขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตลอดไป ขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรและคำชื่นชมค่ะ อาจารย์ไม่คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ทั้งนี้เพราะอาจารย์ยังไม่ได้ธรรมจักษุ คือยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรม แต่ก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้ได้ในชาตินี้นะคะ ที่นำจดหมายของคุณนพวรรณลงก็เพราะว่าชอบประโยคที่ว่า ดิฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องกรรมมากที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเชื่อกรรมกันแล้ว ไม่ใช่แต่เยาวชนลูกเด็กเล็กแดงเท่านั้นที่ไม่เชื่อ คนสูงอายุ คนเฒ่าจวนเข้าเมนก็ยังมีอีกมากที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม เพราะเหตุว่าเขามีความเห็นผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บุคคลผู้มีความเห็นผิด ย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะผู้มีความเห็นผิดจากไม่ทำชั่วนั้นไม่มี เมื่อเขาทำชั่วก็ต้องตกนรก น่าสงสารมากเลยนะคะ เมื่อเช้าอาจารย์ยังไม่ตื่นก็มีโทรศัพท์ทางไกลมาช่วยปลุก และขอปรึกษาปัญหา ผู้ที่โทรมาเป็นสุภาพสตรี อาชีพทำสวน และก็คงจะมีที่ดินมาก เคยโทรมาหลายครั้ง ปรึกษาปัญหาเรื่องลูก แต่ครั้งนี้โทรมาปรึกษาปัญหาเรื่องพ่อแม่ ซึ่งอาจารย์เห็นว่าเป็นปัญหายิ่งใหญ่ ที่จำเป็นจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เรื่องก็คือ พ่อแม่ พ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ด แม่อายุหกสิบเศษเศษ ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่นับถือพระเพราะมีเรื่องกับพระคือรุกที่ดินวัด แล้วก็ฟ้องร้องกัน ขณะเดียวกันก็ถูกรุกที่ดินจากคนอื่น อาจารย์วินิจฉัยว่าเป็นกรรมที่เขารุกที่ดินวัดนั่นแหละ มีคดีอยู่ขณะนี้ถึงสามคดี คือคดีฟ้องร้องกัน มีเงินเท่าไรก็นำไปให้ทนายความหมด พอไม่มีเงินก็มาขอลูกซึ่งมีเจ็ดคน ลูกคนอื่นๆไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อแม่ ก็ไม่ให้เงิน ส่วนคุณยอม เพราะว่าพ่อแม่เที่ยวไปพูดว่าลูกปล่อยให้อดอยาก ไม่มีเงินจะซื้ออาหารกิน แต่พอให้ก็เอาไปให้ทนาย คุณก็บอกว่าไม่อยากให้ เพราะเท่ากับเอาเงินให้พ่อแม่ไปทำบาป คือรุกที่ดินวัด นอกจากนี้ก็ยังเอาที่ดินไปจำนอง เพื่อนำเงินมาให้ทนายความ คุณก็ต้องไปตามไถ่ถอนมาให้ถึงสามแปลง กลุ้มใจมาก เลยโทรมาปรึกษาอาจารย์ อาจารย์ฟังแล้วก็สลดใจมาก แล้วก็เห็นใจคุณมากด้วย เรื่องการรุกที่การโกงที่กันนี้ พอถึงเวลาตายไม่เห็นว่าใครจะเอาไปได้แม้แต่ตารางวาเดียว แต่บาปนั้นเอาไปได้ และอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะโลภโมโทสันกันไปถึงไหน คนที่โกงที่ดินเขา เวลาตายก็ไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายเฝ้าอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี เหมือนคนที่เขาทำกรรมดี ยิ่งถ้าตายในขณะที่จิตมีโทสะ เช่นโกรธพระ หรือโกรธคู่กรณีก็ต้องตกนรก เขาไม่เชื่อกรรม ก็เท่ากับว่าเขาไม่เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้พระพุทธเจ้า คือตถาคตโพธิศรัทธา แต่กรรมมีจริง เขาก็ต้องเป็นไปตามกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในกรณีนี้อาจารย์ก็ขอแนะนำว่า คุณต้องเสียสละเวลาเจ็ดวัน ไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แล้วอธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติให้กับคุณพ่อคุณแม่ ขอให้ท่านเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะช่วยท่านได้ เพราะตอนนี้ท่านไม่ฟังใครแล้ว พระบอกว่าบาปท่านก็ไม่เชื่อ ต้องใช้บุญกุศลของลูกเข้าไปช่วย อาจารย์บอกคุณว่าให้ชวนลูกคนอื่นๆไปด้วย คุณก็บอกว่าไม่มีใครเชื่อเลยแม้แต่สามีของคุณเอง ก็ไม่ค่อยจะเชื่อ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่เชื่อ ก็น่าสงสารคนที่ไม่เชื่อ เพราะเขาจะต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรแห่งชีวิตต่อไปอีกนานแสนนาน ฉบับที่สาม ผู้เขียนใช้นามแฝงจิรพันธ์ขอนแก่น เขียนมาดังนี้ หนูมีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์ทางกุลสตรีประมาณ สามสี่ เดือน นี่เอง ก็เลยต้องหาซื้อศาลาธรรมโอสถมาอ่าน ที่มีโอกาสได้อ่านงานเขียนของอาจารย์ก็เนื่องจากอานิสงส์ของการสวดพระพุทธคุณ พาหุงมหากา เพราะหนูไม่เคยรู้จักหลวงพ่อจรัญและอาจารย์เลยค่ะ ได้บทสวดมนต์มาเพราะว่าคุณน้าให้มาสวด สวดอยู่ปีกว่าค่ะ จึงได้มานั่งในศาลาธรรมโอสถ ซึ่งเป็นงานเขียนบทสุดท้ายก่อนเริ่มใต้ร่มมณฑารพค่ะ ตอนนี้หนูตั้งท้องได้ห้าเดือนครึ่ง ทำงานประจำอยู่ที่บ้าน แต่ก็เลิกประมาณสามทุ่มครึ่ง จึงต้องเดินจงกรม นั่งสมาธิ ประมาณสี่ทุ่ม พักหลังนี้ง่วงบ่อยมาก จึงทำให้ปฏิบัติไม่ได้เต็มที่นัก อาศัยสวดมนต์ตอนเช้าหกโมง กับตอนเย็นสิบหกนาฬิกา ก็ทำให้พอมีบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงได้บ้างค่ะ แต่มาทางความฝัน แผ่ส่วนกุศลไปคงถึงแน่ๆ ไม่เห็นมาเข้าฝันอีก มีเป็นเด็กบอกว่าเป็นลูกเรา และเราทิ้งเขาเพราะไม่ครบสามสิบสองประการ เร็วๆนี้ก็ฝันว่า เราเอาหมาไปทิ้ง ชาติที่แล้วคงทำบาปไว้เยอะเหมือนกัน ดีใจที่ได้ทราบจากอาจารย์ถึงวิธีทำให้เขาอโหสิกรรมให้เราค่ะ แต่หนูมีปัญหาอยากเรียนถามอาจารย์สักสองข้อ ดังนี้ หนึ่ง อ่านศาลาธรรมโอสถเล่มหนึ่ง อาจารย์บอกว่าผิดศีลข้อกาเม บาปหนักกว่าการฆ่าสัตว์อีก หนูอยากให้อาจารย์เล่าถึงผลกรรมที่เกิดจากการผิดลูกผิดเมียคนอื่นด้วยค่ะ ตัวหนูยอมรับว่าเคยพลาดพลั้งกับเรื่องนี้ด้วย และปัจจุบัน คนเรามักจะมีเพศสัมพันธ์กันก่อนแต่งงาน หรือลักลอบได้เสียกันชั่วครั้งชั่วคราว ตัวหนูเองคิดว่าแม้ต่างคนต่างเป็นโสด แต่ก็ถือว่าผิดต่อลูกคนอื่นใช่ไหมคะ สอง ส่วนใหญ่คนธรรมะธรรมโมไม่นิยมรับประทานเนื้อวัว และสอนเราว่าไม่ควรรับประทาน ต้องมีที่มาแน่ๆ หนูอยากทราบไว้ประดับความรู้ และบอกเล่าแก่คนที่เคยสงสัย และถามหนูมาว่ามีเหตุและผลอย่างไร จึงไม่ควรรับประทาน ตัวหนูเองคิดว่า เพราะวัวเป็นสัตว์ใหญ่ และเรากินน้ำนมวัวด้วย แถมเนื้อย่อยยากค่ะ จึงเลี่ยงมากินเนื้อหมูแทน แต่หมูก็คืออีกชีวิตหนึ่งเหมือนกันนี่คะ ฉบับนี้หมดปัญหาแล้วค่ะ เคยอยากรู้หลายๆอย่างก็ได้พบคำตอบโดยบังเอิญ จากงานเขียนธรรมะของอาจารย์นี่แหละค่ะ อาจารย์ต้องมีจดหมายรอตอบมากแน่ๆ หนูขอภาวนาให้อาจารย์ได้อ่านและตอบลงในหนังสือกุลสตรีเร็วๆนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้อาจารย์มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ หนี้สินหมดสิ้น มีแรงกายแรงใจสอนธรรมะ แก่ผู้ที่ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏทั้งหลาย จนกว่าความไม่เที่ยงจะมาเยือนค่ะ คุณเจรพันธ์คะ ปกติอาจารย์จะไม่ลงคำอวยพรตอนท้ายจดหมาย แต่กรณีของคุณจำเป็นต้องลงค่ะ เพราะคุณอวยพรได้เจ๋งมาก ขออนุญาตใช้สำนวนจีน ที่ว่าเจ๋งก็คือ อวยพรเป็นสัจธรรมจริงๆ เพราะโดยเฉพาะที่ว่า จนกว่าความไม่เที่ยงจะมาเยือน ขอเรียนว่าเรื่องคุณถามมานั้นตรงกับใจอาจารย์มาก เพราะอยากบอกอยากบ่นอยากปรับทุกข์มาก โดยเฉพาะเรื่องการผิดศีลข้อกาเม ซึ่งคนยุคปัจจุบันนิยมประพฤติปฏิบัติกันมาก ตั้งแต่เด็กชั้นประถมไปจนถึงคนแก่หนวดเคราขาว ก็ยังเริงร่าชะล่าใจในอันที่จะทำชั่ว น่าปรงสังเวชเสียจริง ขอตอบคำถามเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เรื่องการผิดศีลข้อกาเม มีโทษอย่างไรนั้น อาจารย์เคยเขียนไว้แล้วในฉบับที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คอลัมน์ใต้ร่มมณฑารพ บทที่เก้า คุณคงเคยได้อ่านแล้วนะคะ อย่างที่เรียนไว้แล้วว่า จดหมายมีมากจะต้องตอบตามลำดับ ช่วงเวลาที่คุณเขียนมายังไม่ถึงคิวของบทที่เก้าค่ะ นอกจากคำตอบในบทที่เก้าแล้ว ตามคำสอนในพระพุทธศาสนา คนผิดศีลห้า ไม่ว่าจะข้อไหน ต้องตกนรก และที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านวิจัยไว้ คือถ้าใครมีกรรม คือผิดศีลข้อกาเมติดมาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องรับเศษกรรมอีก คือมีสามีมีภรรยาก็จะต้องถูกแย่ง จะต้องมีอันไปเป็นของคนอื่นเขา อาจารย์รู้สึกอนาจใจที่เด็กยุคนี้ผิดศีลข้อกาเมกันมาก เพราะไม่เข้าใจ คิดว่าต่างคนต่างไม่มีสามีหรือภรรยา เพราะฉะนั้นมายุ่งกันได้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหนูจ๋า การที่หนูได้เสียกันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง ทั้งสองฝ่ายนั้น ก็ถือว่าผิดศีลข้อกาเมแล้ว เพราะพวกหนูยังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายก็ตาม หนูอายุเท่านี้ ตั้งหน้าตั้งตาเรียนไปก่อน อย่าให้เป็นว่าพออายุครบควรแต่งงานได้ แต่ไม่มีใครมาแต่งด้วย เพราะความที่หนูมีประสบการณ์มามากเกินไปนั่นเอง เด็กผู้หญิงสมัยนี้ก็แปลก ชอบตามตื้อไปนอนบ้านผู้ชาย อาจารย์รับปรับทุกข์จากพ่อแม่ว่า เด็กผู้หญิงตามมานอนกับลูกชาย ส่งคนนี้กลับ คนโน้นก็มา ไม่รู้จักอายเลย แถมไปคุยอวดกันอีกว่า ใครได้นอนกับผู้ชายมากครั้งกว่ากัน บรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกชาย ก็ต้องรบรากับพวกแม่สาวหน้ายางมะตอยเหล่านี้ แม่บ้านบ้านหนึ่งเล่าว่า เขาถอดกางเกงในไว้กลางห้อง คงจะให้ฉันซัก ฉันไม่ซักให้หรอก บางครั้งก็มีประจำเดือนเปื้อนที่นอน ผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวแดงเถือกไปหมด พ่อแม่ที่มีลูกสาว ก็ตามดูบ้างนะคะ ลูกบอกว่าไปนอนบ้านเพื่อนน่ะ ตามไปดูหน่อย ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย คุณแม่คนหนึ่งบอกว่าเคยอารวาส แอบโทรไปเรียกพ่อแม่มารับลูกกลับ พ่อแม่หรือก็เป็นผู้ดีมีตระกูล มีหน้าที่การงานการศึกษาก็สูง คร่ำครวญว่า วันๆตามแต่ลูกจนไม่เป็นอันทำมาหากิน บางบ้านก็จับลูกสาวทำหมันเสียเลย เพราะไม่อยากได้หลานติดเอดส์ มีอยู่รายหนึ่ง พอพ่อแม่รับกลับไป เขาก็โทรมาบอกผู้ชายว่า จะนัดกันไปเที่ยวเมืองกาญ นัดกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม ลูกชายขอร้องแม่ให้ขับรถไปส่ง เพราะกลัวจะไปไม่ทันนัด ไปถึงสี่โมงเย็น รออยู่จนสองทุ่ม สาวเจ้าก็ไม่มา ลูกก็กลับ และเป็นห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุกลางทาง หรือเปล่า โทรไปบ้าน ทางบ้านบอกออกมาตั้งแต่บ่าย ฝ่ายแม่ก็บอกลูกว่า ไม่ใช่ระหว่างรอ เธอเกิดเจอผู้ชายคนใหม่แล้วไปกับเขามั้ง ลูกชายไม่ค่อยพอใจที่ไปว่าแฟนเขา สาวเจ้าหายไปหกวัน ก็โทรมาหาลูกชายบอกว่าไปพัทยากับเพื่อนผู้ชาย คุณแม่ได้ยินจึงให้ลูกเลิก ถ้าหากไม่เลิกก็มีหวังเป็นเอสแน่ เพราะกว่าจะมาถึงลูก เขาผ่านมากี่คนแล้วก็ไม่รู้ ตกลงลูกชายก็เลยเลิกคบ พ่อแม่บางคนก็ทำใจบอกดีกว่าลูกชายไปเที่ยวซ่อง ดีไม่ดีจะติดเอสกลับมา แต่อาจารย์ว่าอยู่บ้านก็มีสิทธิ์เป็นเอสได้ เพราะผู้หญิงที่มาหาผู้ชายถึงบ้านนั้น ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ ส่วนเรื่องที่ถามว่าผิดศีลข้อกาเมนั้น บาปมากกว่าฆ่าสัตว์หรือเปล่า ขออธิบายว่า ลักษณะการสอนของพระพุทธองค์ส่วนใหญ่ จะเรียงจากน้อยไปหามาก เช่น ปาณาติบาต ถึงสุราเมรยะ นั้นเป็นสุราเมรยะบาปมากที่สุด เพราะทำให้ขาดสติ เมื่อขาดสติก็ละเมิดข้ออื่นๆได้ทั้งหมด หรือในทางกุศลธรรม เช่นบารมีสิบที่เริ่มจากทาน ไปถึงอุเบกขา นั้นทานถือว่าได้บุญน้อยที่สุด อุเบกขาได้บุญมากที่สุด เพราะประเมินจากความยากง่ายของการปฏิบัติ ทานปฏิบัติง่ายที่สุดเพราะคนมีเงินมีทอง มีข้าวมีของก็ให้คนอื่นได้ กระนั้นก็ยังมีคนตระหนี่เหนียวแน่นไม่ยอมบริจาคทาน ทั้งที่ทำง่ายที่สุดในบรรดาบารมีทั้งสิบ แต่ถ้าปฏิบัติจนถึงขั้นทำใจให้เป็นอุเบกขานั้นยากมาก อุเบกขาจึงถือว่าได้บุญมากที่สุด เพราะทำได้ยากที่สุด เปรียบเทียบการฆ่าสัตว์กับการผิดศีลข้อกาเม จะเห็นว่าการผิดศีลข้อกาเมนั้นอยู่ในลำดับที่สาม หมายความว่า นอกจากจะบาปมากกว่าการฆ่าสัตว์แล้ว ยังบาปมากกว่าการลักทรัพย์ ซึ่งเป็นศีลข้อที่สอง คนที่ผิดศีลข้อกาเมจากตัวอย่างในบทที่เก้าจะเห็นว่า พระโพธิสัตว์เมื่อเสวยพระชาติเป็นมานพช่างทอง ได้ทำผิดศีลข้อกาเม ต้องไปเกิดในนรก เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส เป็นเวลานานถึงสิบสี่มหากัป พ้นจากนรกแล้ว เศษกรรมตามให้ผล คือไปเกิดเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติ โคห้าร้อยชาติ คนพิการตาบอดมาแต่กำเนิดห้าร้อยชาติ หูหนวกมาแต่กำเนิดห้าร้อยชาติ กระเทยห้าร้อยชาติ สตรีห้าร้อยชาติ ส่วนคนผิดศีลข้อหนึ่ง จะเล่าเรื่องนายจุนทัตสูกริกะ ดังนี้